สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ร้านอาป๋ากุ้งย่าง จังหวัดอยุธยานะครับ วันนี้เรามากินบุฟเฟ่ซีฟู้ดและบุฟเฟ่ทุเรียนกัน บุฟเฟ่ที่นี่มี สอง ราคา ถ้าเป็นซีฟู้ดอย่างเดียวจะคนละ สามร้อยยี่สิบเก้า แต่ถ้าเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดรวมทุเรียนเนี่ยจะคนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ บุฟเฟ่ทุเรียนต้องมาตรงนี้เลย จะมีพนักงานยืนปอกทุเรียนให้สดๆ พนักงานจะให้ทุเรียนมาเป็นพูใหญ่ๆแบบนี้เลย เดินมาหยิบได้เรื่อยๆเลยนะครับ มาดูซีฟู้ดกันบ้าง ร้านนี้จะใช้กุ้งแบบเป็นๆสดๆเลย รับรองเนื้อเด้งหอมแน่นอน แต่อย่าลืมน็อกกุ้งกับน้ำแข็งก่อนเอาไปย่างนะ เดินต่อมานิดนึงก็จะมีปูม้าวางอยู่ตรงนี้ มีเยอะมากเลย มีหอยหวานอร่อยๆ แล้วก็มีหอยแครงด้วย หอยที่นี่ก็จะตัวโตนิดนึงนะ แล้วก็มีหอยนางรมสดๆ สดมาก แกะออกจากฝาสดๆเลย ดูสิ เนื้อใสมาก หมูกระทะก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย เลือกกินกันให้พุงกางไปเลยครับ เดินมาถึงโซนนี้จะมีไข่แดงเค็ม ปูม้า กุ้งสด หอยแครง ซีฟู้ดพวกนี้สามารถนำมาทำเป็นยำแซ่บๆแบบนี้ได้เลยนะทุกคน เขายำให้ใหม่ๆทุกจาน แซ่บมาก แล้วก็ยังมีกุ้งดอง ปูดอง แซลมอนดอง เป็ดย่างหอมๆ แมงดาตัวโตๆ เอามาทำยำไข่แมงดาแบบนี้ โอ้ยน่าทานมาก ต้มยำปลากระพง กุ้งอบวุ้นเส้น และยังมีเมนูพิเศษประจำวันอื่นๆอีกมากมาย เช่น ปูผัดผงกะหรี่ ปูทะเลเนื้อแน่นๆ ปลากระพงทอดน้ำปลา หมูกรอบชาชู ซี่โครงเบิร์นไฟ เมนูพวกนี้จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ เมนูของหวานก็จะมีเยอะแยะมากมาย เช่น ขนมเค้ก มีหลายรสชาติให้เลือกเลย ขนมหวานที่ต้องเติมน้ำเชื่อมก็มีเหมือนกัน แล้วก็ยังมีไอศกรีมแบบตักด้วย มีพนักงานคอยตักให้ไม่ต้องตักเองนะ แล้วก็มีท็อปปิ้งให้เติมอีกเยอะแยะมากมายเลย แล้วร้านนี้เขาดีจริงๆ มีพริตตี้เดินเล่นกับแขกด้วย น่ารักไปอีก กินเสร็จแล้วก็มาเล่นเกมปาโป่งมาจับตุ๊กตากัน ได้ของรางวัลกลับบ้านอีกด้วย อย่าลืมติดตามที่ช่องของเราบันทึกความอร่อยครับ